สวัสดีค่ะ บริษัท Sector ประเทศไทยจำกัด ดิฉันสุภรากรพินิการ หรือมด ตำแหน่ง Business Development Manager ดูแล Zebra Product ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำ Zebra Rugged Scanner Series สามพันหก นะคะ ในซีรีส์ สามพันหก เอง สีที่สังเกตได้ง่ายคือสีเขียวตัดกับสีดำ สแกนเนอร์ในซีรีส์ สามพันหก มีทั้งแบบที่เป็น วัน ดี และ ทู ดี มีสายและไร้สายค่ะ วัน ดี จะเป็นรุ่น แอล ไอ สามหกศูนย์ศูนย์ Series เทคโนโลยีของหัวอ่านเป็นแบบ Linear Imager คุณสมบัติเป็น วัน ดี ที่สามารถอ่านหน้าจอคอม และอ่านบนมือถือได้ค่ะ มีแยกเป็นสอง Engine นะคะ แอล ไอ สามหกศูนย์แปด เอส อาร์ รองรับการใช้งานแบบทั่วไป อี อาร์ Extend Range รองรับการอ่านในระยะไกล ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของดวงบาร์โค้ดด้วยนะคะ ดี เอส สามพันหก Series เป็น Rugged ทู ดี Scanner ซึ่งรองรับการอ่านบาร์โค้ด ทู ดี ด้วยเทคโนโลยี พี อาร์ แซด เอ็ม Intelligent Imaging ซึ่งสามารถอ่านบาร์โค้ดได้แม่นยำและที่สำคัญนะคะ ยังได้รับมาตรฐานป้องกันระดับ ไอ พี หกสิบห้า ด้วยค่ะ และในซีรีส์ สามพันหก เองยังมีให้เลือกรูปแบบการใช้งานเป็นแบบไร้สาย การทำงานแบบไร้สายผ่านบลูทูธ การใช้งานโดย Pairing ตรงกับอุปกรณ์หรือใช้งานผ่าน Cradle นะคะ ในซีรีส์ สามพันหก มดจะมาแนะนำการเลือกใช้งานให้เหมาะสมตามลักษณะของการใช้งานดังนี้นะคะ ดี เอส สามหก Series ขีด เอส อาร์ Standard Range รองรับการใช้งานระยะทั่วไป เอช พี High Performance รองรับการอ่านได้ไกลขึ้น ระยะ Mid Range และรองรับการอ่าน คิว ซี อาร์ Code ค่ะ อี อาร์ Extended Range รองรับการอ่านระยะไกลๆ อ่านได้สูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด เมตร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของบาร์โค้ดด้วยนะคะ เอช ดี High Density ใช้สำหรับการอ่านบาร์โค้ดที่มีขนาดเล็กๆค่ะ สุดท้าย ดี พี Direct Part Marking ใช้งานสำหรับการอ่านบาร์โค้ดที่มีลักษณะบาร์โค้ดสลักอยู่บนชิ้นส่วนงานโดยเฉพาะนะคะ Rugged Scanner ซีรีส์ สามพันหกร้อย ของ ZEBRA เหมาะกับการใช้งานทุกกลุ่มธุรกิจที่มีการใช้งานในสภาวะแวดล้อมที่ค่อนข้างหนักเช่น คลังสินค้า งานขนส่ง รวมไปถึงขั้นตอนการผลิตในงานอุตสาหกรรม ด้วยคุณสมบัติพิเศษของรุ่นนี้คือ ทนร้อน ทนชื้น กันน้ำ และสามารถรับแรงกระแทกได้ดี สุดท้ายนี้เพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปอัปเดตของ Zebra Product พร้อมทั้งโซลูชันของ ZEBRA อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพจ Sektor Thailand ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ